ทักทายสบายดีจ้าทักทายสบายดีทุกคนเด้อทักทายสบายดีเนาะ ทายสบายดีทุกคนเลยมาไหลซดตอนขำนะทุกคนเลิกเบียกมากกินข่าวแล้วก็เลยม,มาไหลเนาะมาไหลซดตอนสินนนแสงแสงสะท้อนเลิกเบียดคำเนาะกินข่าวแล้วก็เลยม,มาไหล ทักทายสบายดีจ้าทักทายสบายดีหนึ่งคนที่เขามาเบิรงจ้าทักทายจ้าทักทายไอเทาบอกทักทายด้ายไอจักอายนือจะอายนือเหื่อยเนาะทักทายไปก่อนทักทายสบายดีจ้า มาล้มเลืองก่อนนอนเนาะกินข้าวอีแมงให้กกินข้นขาวแล้วเนาะบทุทบันจะอาบหนำก็เลยว่ามาไหลก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าตั้งใจว่าสีไหลหมือละหนึ่งคลิปเนาะหนึ่งไหลเออตั้งใจว่าสีไหลหมือละหนึ่งไหล ทักไทยสบายดีเนาะทักทยสบายดีกับซูกสาวลาวาตเนาะยุนเขตเทศบาลแขวงเซกองคือเก,าก่าคือเดินจามาด้วยทุกคนภปยดีเขามาเบิร์เหล่ากะทักไทยพูดคุยกันได้เนาะบออ่มีเวลาอัดคลิปลงเนาะก็เลยว่า มาไหลเนาะเริเ่องานแล้วใช่ไหมใช่แล้วคะ่ะเริ่มงานแล้วทักทายสบายดีสามคนที่เขามาเบิองเด้อทักทายสบายดีจ้าทักทายสบายดีกับสาวซุกเด้อเขามาแล้วกะมาอบมารุมกันไหนเนาะตอนนี้แนนทองแหงเนะรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนเสือแนนทองกินเขายิม ทักทายสบายดีสิพกคนที่เขามาเบิ้งเื้อทักทายสบายดีจ้ามาไหลสู้ตอนเด็ก,ก,นกเนาะทุกคนเนาะเดิกเบียกเลิกง,งานแล้วเบิดเข้ากับสินอนแล้ะที่นอนแต่ว่าทางนี้ยังมาไหลอยู่เนาะเลิกเบียกข้ากินข้าวแล้วก็เลยมาไหลไหลแล้วจังสีไปอาบน้ำนอนเนาะน,นี้บ้างบวกกันยังไงกินข้าวอิมนะ่มแลท้องพวก ทักทยาย,ย,ทกทยสบายดีเด้อทักทายสบายดี้าสามคนที่เขามาเบิงจ้าเขามาแล้วกะทักทายผูดคุยกันไหนเนาะเห็ดงานเดอออน้อเลยว่าเลิกคคำเนาะเหลืออยากแปดโม มื่อนี่ตังใจว่าสี่ไหลตอนชิบสองโมงเนาะแต่ว่านี่ประชุ่มด่วนกเ็เลยแบบว่าลอยลก็เลยมาไหล,อหลตอนนี่แหละทุกคนตอนเก่ามงเนาะเก่ามงคึงไหลายคนก็นค,คือสีเหตุเวยียบเมื่อยแล้วก็นอนนอะแต่ว่าทางนี้ก็ยังสูงสีบิดมากจ้าอือ้าแดงมันแน่นห่อสิอยู่แบบนี้ก่อนเด้อบางพุ่งนะไว้ก่อนเนาะ นอนเบิดลตระบบทุกคุนอนเบิดลตบะบบขันยังบุนอนกะแวะมาทักทายกันหน่ยเด้อบุนี้คนค้างว่าอยากเงียบนอะเพราะว่าเขาเจ้าเขาเจ้าบริยูหองเนาะ อยู่ของเซาเนี่ยคะแต่วางเงียบไปทุวคนมันอยู่ของไฟของมันะนะเป็นเพื่อนอยู่แต่ว่าอยู่ของไฟของมันนะเป็นของเซาแต่แบบวางเงียบปกดิคือขืน,นียังแบบว่ามีการกินดื่มอยู่ของเซาต่างคนต่างแบบว่าเฮ็ดเบียะกนนะบุกค,นะคอยได้เห็นหน้ากันอยู่หอเดียวกันแต่ว่าบุคคอยได้เห็นหน้ากันมันก็เลยเป็นแบบเงียบ คือเวลามันกับโบตรงกันแน่ตอนเสาร์สุกเขาอยากจิโมงหาซิบเนาะกี่เขาอยากเกาโมงกับโบเห็นกันแหละตอนแรกทักทายจ้าทักทายเด้อจ้ะฮายสบายดีจ้าทักทายคนคนใหม่ที่เขามาเบิงเนาะจ้าหน้าจิว่าของเศาร์ขึ้งเหยียบไช่เนาะ แมนเป็นของอ้าที่วาเงียบแห้งแบบว่าสงบพนะมองยูมองนอนกะคือจึงสียูห้องรับแขกดนรุนกะซิมีแขกแปลว่าหมูเพื่อนมาเล่นนำ้ำบ,บุพอยซิมีภัยมาเห่็นน้าเนาะบม่มีหมหลายคนว่าสันส่นซะคือขวอกยู่ของการกันดนมาเถือทักทายสบายดีเลอ ส้ายสบายดีเอ่ยปีกเอเวปุกปีกคนสวยฮักก้มาแต่กินดาทานเอื่อย์แหละครับทองแห้งมาทองจนโป่งเนาะฮักก้มาแต่กินดาทานเอื่อยเเลอะเบียกแล้วก็ไปแวะเติมพลังในนิดหน่อยมดนี่เนาะกินเ้าหนอกบ้านมือได้มือได้เห็ดคิบค่ะวันเสาร์วันอาทิตย์บอก วันเสาร์วันอาทิตย์นี่วางไหยสวัสดีครับค่ะวัสดีค่ะวัสดีค่ะซื้ออะไรนะหน้าสันหวะคันอ่านโบทโทเออคันอ่านโบทโทคันอ่านโบถทอกัอโบขอถูขอใครดื้อคออาบน้ําพออาบน้ําเดี๋ยวนะโอเคค่ะอาบน้ําแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ค่ะ ไปดีโอเคกลยปุกอีกได้เลยจ้าวันเสาร์วันอานทิตย์นี่วางอยู่เนาะคุดอยู่ว่าซีฮ็ดคลิปไลยๆคลิปบเดียาวนะแล้วคอยมาตัดเพราะว่าถ้าบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปปันใดน,นะอะเนีบยมีวันพักวันเสาร์วันอานทิตย์นอะก็อยากเฮ็ดคลิปไลยๆคลิปแล้วก็ตัดต่อไวอัพลุงไว้หอดเหมือนก็นจังอันนี้อ่ะลงงในแสงส่องหเนะ แสงดอกไฟนะคื่มันเป็นเหลืองๆตายส่วนนิดน้ำหน่อยเอปิกเนอะจัดไปจัดไปปอปิกโอเคหอดฮอดเหม่อหอดวันแล้วเขานัดกันอีกเถอเนาะมืออื่นนี่น้องเฮิตเวียกครึ่งเหมือมืออื่นเออพิก12โมงน้องเลิกมืออื่น ที่เคยไปบอเมื่อกี้ผมไปทะเลด้วยเมื่อกี้ผมไปทะเลด้วยว้าวอันนิสันหมอนินสันอยู่